ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ วันนี้ช่องเรามี เจ็ด ของขวัญที่ไม่ควรให้แฟนในวันวาเลนไทน์มาฝากค่ะ ก่อนรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วาเลนไทน์นี้เล็งของขวัญให้คนพิเศษกันแล้วหรือยังคะ มาเช็คกันดีกว่าค่ะว่าของขวัญของเราเป็นของขวัญต้องห้ามกันหรือเปล่าค่ะ วาเลนไทน์แบบนี้ใครๆก็ต้องอยากมอบสิ่งดีๆให้คนที่เรารักใช่ไหมคะ งั้นเรามาเช็คกันก่อนดีไหมคะว่า ของขวัญที่ไม่ควรซื้อให้แฟน หรือซื้อให้คนที่เราแอบชอบในวันวาเลนไทน์จะมีอะไรบ้าง สิ่งของอะไรที่เราควรหลีกเลี่ยง หรือไม่ควรให้กันในวันแห่งความรักแบบนี้ ถ้าไม่อยากช้ำ ไม่อยากนก เรื่องความรักต้องดูนะคะ ของขวัญวันวาเลนไทน์ที่เข้าข่ายเป็นของขวัญต้องห้ามอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือนาฬิกาค่ะ เพราะเชื่อว่าจะเป็นลางไม่ดี เชื่อกันว่าหากมอบนาฬิกาให้คนรัก ถือเป็นการต้องหยุดความสัมพันธ์ลง เหมือนนาฬิกาที่หยุดเดินนั่นเองค่ะ ของขวัญต้องห้ามชิ้นต่อมานะคะ ก็คือผ้าเช็ดหน้าค่ะ เพราะว่าผ้าเช็ดหน้าสื่อถึงเหงื่อไคลและน้ำตา ชีวิตคู่จะเต็มไปด้วยเรื่องราวเศร้าโศกเสียใจ เหน็ดเหนื่อย การให้ผ้าเช็ดหน้าแก่คนรัก หมายความว่ามอบความสูญเสีย ทำให้เป็นเหตุต้องเลิกลาจากกันไปในที่สุดค่ะ ของขวัญชิ้นที่สามนะคะก็คือ น้ำหอมค่ะ ข้อนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าน้ำหอมก็เป็นหนึ่งในของขวัญต้องห้ามสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เพิ่มเสน่ห์ เสริมบุคลิกให้ดูดี แต่ในทางความเชื่อค่ะ การให้น้ำหอม หมายถึงการนับวันรอให้ความรักจืดจางลงไป เหมือนกับน้ำหอมจะมีกลิ่นหอมในช่วงแรกๆที่ฉีด และจะจืดจางลงไปตามกาลเวลาค่ะ มาถึงของขวัญต้องห้ามชิ้นที่สี่นะคะ ก็คือเสื้อผ้าสีดำค่ะ เสื้อผ้าสีดำก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญต้องห้ามนะคะ ก็เพราะว่าคนโบราณเขาถือกันว่า ซื้อชุดดำให้ใครต้องไปงานศพของคนนั้น ดังนั้นนะคะ ถ้ากลัวว่าจะไม่สบายใจค่ะ ลองให้เป็นสีอื่นจะดีกว่านะคะ ของขวัญต้องห้ามชิ้นที่ห้านะคะ ก็คือเข็มกลัดค่ะ จริงๆแล้วเข็มกลัดก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญวันวาเลนไทน์ที่น่ารักใช่ไหมคะ แต่รู้หรือเปล่าคะว่าเราไม่นิยมให้เข็มกลัดกัน ก็เพราะความเชื่อว่าเข็มกลัดสื่อถึงหอกหนามที่คอยทิ่มแทงทำให้เราเจ็บปวดกับความรักนั่นเองค่ะ ของขวัญต้องห้ามชิ้นที่หกนะคะก็คือ ภาพวาด รูปถ่ายคนรักค่ะ การให้ภาพวาด หรือรูปถ่ายคนรัก กลายเป็นเรื่องต้องห้ามในวันวาเลนไทน์นะคะ ตามความเชื่อแต่โบราณว่ากันว่า การให้ภาพถ่ายของคนรัก คล้ายกับการให้เพื่อระลึกถึง จะทำให้ไกลกัน เหมือนไว้ให้ดูต่างหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงของขวัญต้องห้ามชิ้นที่เจ็ดนะคะ ก็คือรองเท้าค่ะ ในด้านความเชื่อนะคะ รองเท้าเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ที่ไม่ควรให้ ก็เพราะว่าอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เกิดการแยกทางและเดินจากกันไปค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะที่เชื่อ ต่างประเทศเขาก็เชื่อเหมือนกันค่ะ แต่ในแง่ของการใช้งานนะคะ รองเท้าเป็นสิ่งที่คนสวมใส่ ควรได้ลองไปเลือกด้วยตัวเองค่ะ ให้ได้คู่ที่ถูกใจมากกว่าจะให้ใครมาซื้อให้ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า เจ็ด ของขวัญที่ไม่ควรให้แฟนในวันวาเลนไทน์ที่มาเล่าสู่กันฟังนี้ เป็นเพียงความเชื่อเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากทำเพื่อความสบายใจก็ได้ค่ะ หรือใครที่ไม่เชื่อก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะจริงๆแล้วหากความรักของเราแข็งแรงค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราพรากจากกันได้จริงไหมคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ เพราะเรามีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ